กราบสบายดีเนาะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้องกับช่องบ่าวพรพ่อกะเทิน มื้อนี้บ่าวพรว่าสิพาพี่น้องมาหาหว่านแหพี่น้อง หาแนวกินแลงก่อนมื้อนี้ บ่มีแนวกินแลงพี่น้อง ก็เลยเอาแหพื้นเก่าพื้นเริ่มนี่แหละพี่น้อง สิมาหว่านเบิ่งปลาสลิด ไปทอดกินกับตำส้มบักถั่วก่อนพี่น้องแลงนี่ ฮะจังไดก็ฝากติดตามรับชมไปนำกันเด้อพี่น้องว่าบ่าวพรสิมานบ่ สิแล้วแลงอยู่บ่มื้อนี้พี่น้อง ไปบ่ต้องเว้าหลายยายห่างพี่น้องตะเว้นก็ สีค่ำๆเด้อ บ่าวพรลงคลิปบ่ตรงเวลาแน่ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเนื่องจากค่าเวียกค่างานแน่เนาะพี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไปลุยนำกันเด้อบัดนี้ นี่พี่น้อง ไม้นี่แหละบ่าวพรว่าสิหว่านแลงนี่ เห็นแต่มีปลาอยู่ว่าพี่น้อง แต่บ่าวพรก็เห็นบ่อนอยู่คือสิแม่นปลาสลิดแต่พี่น้องไง บ่แม่นบ่แม่น บ่แม่นปลาสลิดก็สิแม่นปลาเข็งล่ะ ต้องไล่แหละจักโตเนาะพี่น้องเนาะ สิหว่านจักหวาดสองหวาด ก็ว่าพอสิพอแล้วล่ะพี่น้อง ตะเว้นก็สิค่ำเนี่ยพี่น้องแต่สิตกดินเด้อ ฮะลุยกันเลยพี่น้องวันนี้ สิหว่านแหแตกอยู่ว่าพี่น้อง แหติดต่อพี่น้องโอ้ย บ่าวพรว่าสิย่างออกไปสาวขึ้นทางนั้นพี่น้อง ลึงมาฟังนี่บ่ไหล มันติดต่อพี่น้องจักเป็นติดอิหยังแหละ ไปพี่น้องวันนี้ ไปลองสาวขึ้นทางนั้น คำเนี่ยบ่อยากเปียกปานใดพี่น้อง นี่บ่าวพรว่าสิสาวขึ้นทาง เขาเผาให้จักโตให้ที่พี่น้อง บ่ขึ้นพี่น้อง ย่านแหขาด บ่าวพรว่าสิลงไปลุมพุ่น โอ้ เปียกยามค่ำอีกแล้วพี่น้อง โอ้ งานนี้มีเปียกพี่น้อง เอาเห็นถือกอยู่พี่น้อง ไปไปปลดกันมันนี่ มาพี่น้องมาปลดกันมันนี่ โอ้หมานอยู่พี่น้อง เห็นอยู่สองสามโต นี่พี่น้อง หาแนวกินแรงมื้อนี้ มัน แหมันเกาะ เกาะต่อพี่น้องโอ้ อ๋อ แหบ่าวพรขาด โอ้ ที่ได้เลยพี่น้อง ขันบุลงเอาก็ยันแห้งขาดนักกว่านี้ นะไปใส่ล่ะคือ คือเห็นสองสามตัว โอ้ย บ่คุ้มค่าเลยพี่น้องเอ้ย แหขาด แห ปลาสลิด สลิดน้อยพี่น้อง อ่ะพี่น้องบัดนี้ สรุปเลยสามโต้ขอรอพี่น้อง อ่ะก็เลยทอดกินแรงเนาะพี่น้องเนาะ สำนีบ่าวพรก็ว่าสิพ่อแล้ว แต่เว้นคำเนี่ยพี่น้อง มาหายามแดงฟ้าวแน่พี่น้อง มันก็บ่อยากมานปานใดแหก็ขาดพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้บ่าวพรก็สิขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้อง ไปหา เฮ็ดกินก่อนบัดนี้ ค่ำแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ก่อนสิจบคลิปก็ขอฝากหน่อยนะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวพรในเฮ็ดคลิปอีกต่อๆไปเนาะพี่น้อง ขอขอบใจนะ